วันนี้เราเดินทางกลับบ้าน ขึ้น BTS แล้วก็มา MRT จตุจักรนะคะ ขึ้น BTS จากดาวคะนองเนาะ มาจากวงเวียนใหญ่ขึ้น BTS จากวงเวียนใหญ่ แล้วก็มาต่อที่ สยามลงจากสยามแล้วต่อรถข้ามมาต่อรถ มาลงที่หมอชิต แล้วก็มาลง MRT จตุจักรนะคะ นี่เราจะไปเดินทางกลับบ้านขึ้นรถไฟสถานีกลางบางซื่อนี่ เดินเมื่อยเหมือนกันนะทุกคน เสียงละหอบได้ยินไหม <laughs> มันไม่หลงนะคะก็จะมีป้ายบอกตลอดเนาะตลอดทางว่าไปไหนไปไหน วันนี้ก็ขึ้นมีบันไดเลื่อนขึ้น เลื่อนแล้วก็ขึ้นต่อนะคะขึ้นบันไดเลื่อนต่อไป
5 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงขยายเวลาการเปิดให้บริการ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา
ขึ้นไปโน่นข้างบนเลย
5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาของทุกวัน
ถ้าคนมาใหม่ๆมาครั้งแรกเราก็หลงทางอยู่นะ
สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางช่วงเวลา 5 นาฬิกาถึง
เราก็ถามเขามาตลอดนะ
5 นาฬิกา 30 นาที
บอกว่าถ้าหลงทางให้ถามคนนะเราจะได้ไม่งง
สามารถเลือกโดยสารเพื่อออกเดิน
ถามคนที่เขายืนอยู่แถวสถานีนี่แหละ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เราก็จะขึ้นมาชั้นนี้เด้อ อ๋อดีนะมีสะพานขึ้น
This
ถ้าใครยังไม่ซื้อตั๋วก็ไปซื้อตรงโน้นได้นะคะ
Hours. The service will start at 5 a.m.
เคาน์เตอร์ตั๋ว
until midnight daily. Passengers who travel between 5 a.m. to 5:30 a.m.
เราก็จะเดินเข้าไปนี่ลึกๆเลย
can purchase their tickets from the vending machine only.
ขอโทษนะมืออาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าเดินไวเนาะ เดี๋ยวจะไปดูเรือสวยๆ วันนี้เรา มาก่อนเวลานะเราไม่ต้องวิ่งวันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ Your attention please for your safety when using the escalator.
เรือสวยๆนะคะทุกคน
Please hold the handrail. Thank you.
เรือสวยๆนะ อยู่สถานีบางซื่อ เราเดินเข้าไปลึกอยู่นะเนี่ย เดินขึ้นมาจาก MRT ขึ้นมาก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ นู่นสุดล็อกที่6หรือไงนี่แหละเดินไปสุดเลย ที่เราจะไปนะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก แต่ถ้าเดินช่วงที่คนจะขึ้น คนก็ขึ้นรถแล้วเนาะ วันไหนที่เรามาสายอ่ะ เราต้องรีบวิ่งคนเขาไปนั่งรอคนที่เขาจะกลับเขาไปนั่งรอตรงนั้นแล้ว เรานี่ต้องวิ่ง <laughs> มันเหมือนแบบว่ามีอยู่ไม่กี่คนนะที่เดินอยู่เพราะว่าเขาไปนั่งรอตรงนู้นเสร็จแล้วเนาะ ก็จะมาก่อนที่ครึ่งชั่วโมงอะนะ <sighs> เสียงหอบเลยทุกคน บ๊ายบายเด้อคลิปนี้บ๊ายบายเด้อ รีวิวสถานีกลางบางซื่อ บ๊ายบายจ้า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ Your attention please.
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย